อืมสวัสดีนะครับ ก็ อ่าคอร์สนี้ นะครับ จะเป็นอ่าคอร์ส อ่าประถมอ่า <coughs> นายสิบตำรวจสื่อสารนะครับ คอร์สที่จะสอนนายสิบตำรวจสื่อสารนะ คาดว่าก็จะเปิดนะครับเร็วๆนี้นะครับ ก็คาบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการมาแนะนำตัวนะครับ แล้วก็เป็นการปฐมนิเทศนะครับ อะไรต่างๆว่าเราจะเรียนยังไงไปในทิศทางไหนนะครับ อ่าโอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวครูผู้สอนก่อนพอดีอ่าใช้ PowerPoint ที่พี่อ่าใช้สอนหลักสูตรพวกทางทหารนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ไปเลยนะ ก็รูปอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตอนนั้นยังเป็นร้อยเอกอยู่นะครับสมัยสามสิบกว่า ก็นะครับพี่พี่มดนะครับพันตรีธนวัฒน์นะครับ นามอ่อนตานะครับตำแหน่งก็นายทหารความถี่นะครับ ประจำสำนักแผนและอำนวยการสื่อสารนะครับ อยู่สื่อสารทหาร นะครับ อ่าทีนี้มาดูประวัติสักนิดนึงนะครับ ประวัติผู้บรรยาย <coughs> โทษครับ <coughs> ไป ประวัติผู้บรรยายนะครับอ่าก็ตำแหน่งนะครับ มดจบช่างฝีมือทหารนะครับ รุ่นที่สี่สิบสี่ พี่เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคนที่มาเรียนกับพี่เนี่ย สามคนเนี่ย มีสองคนเป็นนักเรียนช่างแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกคนหนึ่งว่าจะใช่นักเรียนช่างหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นน้องผู้หญิงนะครับ <coughs> ดีเลยนะเดี๋ยวปั้นผู้หญิง อ่าช่างฝีมือทหารรุ่นที่ สี่สิบสี่ นะครับ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมนะครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากอ่าราชมงคลกรุงเทพนะครับ แล้วก็ <coughs> วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับอ่าจากการจัดการสารสนเทศนะครับมรังสิตนะครับ แล้วก็เรียนชั้นในร้อยชั้นในพันนะครับ แล้วก็สอบผ่านนะแต่ว่าไม่ได้เข้าเรียนหลักสูตรเสนาธิการนะครับ รุ่นที่ชุดที่หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็ ด้วย <coughs> ปีนี้เขาเอาภาษาอังกฤษ อาเสร็จระดับสามมาจับนะครับ พวกพี่ก็เลยไม่ได้ไปเรียนนะสอบได้แล้วไม่ได้ไปเรียนอ่ะไม่เป็นไร ปีหน้าว่ากันใหม่นะครับ ก็ ดูงานต่างประเทศนะครับ ก็จะมี <coughs> ไปมาเลเซีย ไปเนปาลนะครับ ก็อเมริกาก็ไม่ได้ไปนะโดนตัดสิทธิ์ไม่รู้เป็นไร นะครับ ปีนี้ก็ <coughs> ลุ่มๆดอนๆไม่เป็นไร สู้ต่อไป นะครับ <coughs> โทษทีนะครับ เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรเสียงพี่ไม่ค่อยสบาย <coughs> เอ๊ะโทษทีครับอ่ะต่อนะครับ อันนี้ก็แนะนำประวัติพี่มดไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่มาสอนนะ แล้วก็ อ่า ทีนี้จะปฐมนิเทศอะไรใช่ไหมอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า <coughs> ข้อนี้คืออะไรนะครับ จริงๆก็ส่ง ตัวของ teaser ไปแล้วนะส่ง teaser ไปให้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวแชร์ก่อน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่า จริงๆก็จะเขียนว่าคอร์สแหละ แต่ว่ามันก็มีคู่มือด้วยนะครับที่ใช้คู่มือที่ส่งให้พวกเรานั่นแหละนะครับ คู่มือสอบหรือว่าคอร์สคอร์สสอบในสิบตำรวจอ่าไฟฟ้าสื่อสารนะครับ อันนี้เขาจะเรียกรหัสของอ่าการสอบของในสิบตำรวจไฟฟ้าสื่อสารเนี่ยเขาเรียกว่าทส นะครับทสเจ็ดสามหมายเลขเจ็ดสิบสาม นะครับถ้าเป็นในอ่าถ้าเป็นในหารอ่าถ้าเป็นในตำรวจสัญญาบัตรก็จะเป็นทสเจ็ดสองไอ้พวกนั้นก็จะรับวิศวะนะครับ <coughs> ในส่วนของเราเนี่ยนะครับรับอะไรบ้างโอเคเราลองไปดู อ่าจริงๆพี่ต้อง <coughs> อ่าเปิดตัวนี้ขึ้นมาให้หน่อย แชร์มาแชร์มา สบายสบายนะเราไม่ต้องซีเรียสนะครับอ่าพี่เปิดอันไหนก็ดูดูไปนะพี่อาจจะไม่ได้เก่งนำเสนอเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นในสิบตำรวจสื่อสารอ่าข่าวดีสำหรับน้องๆผู้หญิงผู้ชายนะครับ มีที่มีวุฒิอ่าปวช อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไฟฟ้านะครับ คุณสมบัตินะครับปวชช่างเล็กช่างไฟฟ้าอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า เล้งเนี่ยแข่งกันก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ เล้งอายุก็หลายปีนะสิบเจ็ดปีเลยทีเดียวนะครับ ผู้ชายไม่ต่ำกว่าร้อยหกสิบผู้หญิงไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นคุณสมบัติในเบื้องต้นนะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นคอร์สติวเข้มนะครับ พี่ก็จะใส่รูปภาพอะไรต่างๆอย่างพวกไดโอด พวก MOSFET พวกอ่า phase modulation อันนี้เป็นผังวงจรอ่า rectify อะไรต่างๆนะครับดิจิตอล to analog อันนี้ก็ใส่รูปภาพมาให้ดูแบบเท่เฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับ แต่พวกนี้เชื่อว่าเราเรียนมาหมดแล้วนะครับ อ่าทีนี้ตารางนะครับ ตารางสอนนะครับ ตารางสอนเป็นยังไง นะครับ ก็ของเรามันชื่อทศเจ็ดสาม ก็จะมีไล่ตั้งแต่วันจันทร์เนาะวันจันทร์ก็จะ off นะครับหยุดหนึ่งวันนะครับ วันอังคารจะเป็นภาษาไทย ภาษาไทยต้องเรียนอยู่แล้วนะครับ อยู่จะไปสอบที่ไหน หนูต้องเรียนภาษาไทยนะครับ ก็เรียนกับพี่มดนี่แหละนะสอนได้นะครับ ภาษาไทย สอบมาทุกสนามแล้วเหมือนกัน แล้วก็โซเชียลก็คือสังคมนะครับ สังคมพี่มดก็สอนเองนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะให้ครูครูพี่นัทนะครับครูพี่นัทเป็นคนสอนสำหรับภาษาอังกฤษนะครับ <coughs> แล้วก็มา math อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันศุกร์นะครับ จริงๆวันนี้ก็จะเรียน math นั่นแหละ แต่ว่าเป็นตีเป็นคาบปฐมนิเทศไปนะครับ <coughs> ทีนี้มาวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ตอนเช้าก็จะเป็น math ครับสิบเอ็ดโมงก็จะเป็น ไอ ซี ที นะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ก็ต้องเรียนนะครับ เพราะว่ามีวิชาคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ บางครั้งอาจจะมีทั้งดิจิตอลดิจิตอลซึ่งอยู่ในวิชาพวกนี้ของเราอยู่แล้วนะครับ บ่ายสองจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆ พี่ก็จะไล่ไล่สอนตั้งแต่ basic ของอิเล็กทรอนิกส์นะครับอุปกรณ์สาย พี เอ็น พี เอ็น พี เอ็น นะครับ ขา base ขา collector emitter นะครับทรานซิสเตอร์ op amp อะไรต่างๆนะครับ วงจรเล็กๆน้อยๆของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ สายเราน่าจะเป็นช่างอิเล็กเกือบหมดมั้งนะครับ อ่ะทีนี้ไฟฟ้าไฟฟ้าก็จะเป็นพวกวงจรไฟฟ้านะครับวงจรไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ delta star นะครับการแบ่งกระแสการแบ่งแรงดันนะครับ การ node พวกคำนวณ node นะครับ หม้อแปลงนะครับเครื่องกลไฟฟ้านะครับคำนวณหม้อแปลงคำนวณมอเตอร์นะครับเครื่องกลไฟฟ้าก็จะเป็นพวก เครื่องกล เอ ซี เครื่องกล ดี ซี นะครับ shunt long shunt short shunt อะไรพวกนั้นนะครับ เสร็จต่อมาก็จะเป็นวันเสาร์จะเยอะนิดนึงแต่ว่าอาจจะลด ลดลดจะสลับนิดนึงนะครับจะไม่ได้เต็มขนาดนี้นะครับเดี๋ยวดูความเหมาะสมก่อน นะครับ <coughs> ดูวันเสาร์มันอาจจะเยอะไปนะอาจจะลดสักเหลือสักสี่ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นกลางคืนก็จะเป็น network นะครับจะเป็น network ก็เรียน พวกคอมพิวเตอร์อะไรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาวันอาทิตย์ก็จะเป็นวงจรไฟฟ้าไฟฟ้ากับวงจรไฟฟ้าบางทีมันก็ ไฟฟ้าเนี่ยบางทีมันก็ต้องเรียนพื้นฐานไฟฟ้าส่วนวงจรไฟฟ้าก็อาจจะเป็นพวกคำนวณ delta star โหแค่คำนวณก็ก็ใช้เวลาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มาเครื่องกลไฟฟ้าก็รวมๆอ่ะนะนะครับจริงๆไอ้พวกเนี้ย <coughs> เนี่ยนะครับ มันก็คือ มันก็คืออะไรมันก็คือแปดสิบห้าข้อนั่นแหละ นะครับรวมอยู่ในนี้นะครับมันจะออกตามนี้นะ อ่ะนะครับ ต่อไปก็จะวันอ่าก็จะมีดิจิตอลแล้วก็วันอาทิตย์ก็จะมี test นะครับก็จะวัดผลนะครับสองอ่าวัดผลทุกสัปดาห์นะครับวัดผลทุกสัปดาห์ข้อสอบก็ตามที่ได้สอนไปนะครับไม่ได้ยากมากนะใครไม่เข้าใจเฉลยอาจจะส่งคะแนนส่วนตัวใครไม่เข้าใจใครไม่ไล่ตรงไหนก็เอามาถามได้ตลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียก อ่า ตารางสอนนะครับตารางสอนเนาะ อ่ะโอเคต่อไป อันนี้ก็จะเป็นตำรานะครับจริงๆจะต้องมีเล่มเจ็ดสามนะครับแต่ว่าไฟล์ได้ส่งให้พวกเราแล้วแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวหนังสือก็ส่งตามไปนะครับมีคณิตศาสตร์แล้วก็มีคณิตศาสตร์มันสำคัญแล้วก็มีวิชาช่างนะครับ ก็จะส่งหนังสือให้เนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในหนังสือนะครับ ตัวนี้ต้องคำนวณนะ op amp ไอ้พวกนี้ op amp นะครับกับเฟสไม่กับเฟสอะไรเงี้ยนะครับไง op amp มีแน่นอนนะครับสูตรการคำนวณ เฟสไม่กับเฟสคำนวณยังไงบางครั้งจำไปเลยนะครับจำสูตรไปใช้ได้เลยเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตารางสอนเหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับตารางสอนเนาะเดี๋ยวไปดู อ่า เดี๋ยวไปดูกลุ่ม Facebook กลุ่มปิด นะครับคือยังไง เดี๋ยวไปดู เออจริงๆจริงๆยังไม่ได้ตั้งนะแต่ว่าพี่ในเนี้ยพี่ก็จะมีกลุ่มนะครับพี่ก็จะมีกลุ่ม สำหรับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไว้หนึ่ง ส่งลิงก์ตรงนี้ก่อน อ่ะโอเคนะครับ อันนี้แชร์แล้วเนาะ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้จะเป็น Facebook เนาะนะครับพี่ก็จะมีอยู่หลายกลุ่มนะ กลุ่มวิศวะกลุ่มเตรียมสอบนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่ม อันนี้สำหรับกลุ่มเปิดเนาะ อันนี้กลุ่มเปิดเปิดเป็นยังไงครับพี่ก็เปิดมากลุ่มนี้ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้สร้าง Facebook กลุ่มปิดเรานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลงไว้พวกเราน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้หมดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ กลุ่มนี้ก็คือเป็น Open ข้อมูล Open ส่วนมากก็จะเป็นการลงคอร์สลงหนังสืออะไรของพี่ไปนะครับ ลงสูตรอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ทีนี้กลุ่มของเรานะครับ พี่ก็จะสร้าง พี่อาจจะสร้างอย่างเช่น <coughs> เตรียมสอบในสิบสื่อสารหกเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มส่วนตัวเนาะ กดเข้ามานะครับ มันก็จะต้องขอขอเข้ามาอยู่ในกลุ่มก่อนนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้ก็กลุ่มสอบยสองพี่ก็จะมีอยู่สี่ห้าคนนะครับ พี่ก็จะลงลงวิดีโอในการสอนนะครับ ลงภาพลงวิดีโอในการสอนนะ อย่างเงี้ยอ่า พี่ก็จะลงวิดีโอไว้นะครับ อย่างนี้ ก็คือวิดีโอเนี่ยสำหรับคนที่
อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ
ก็เรียก
วิชาคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
อ่า ไม่มีเวลา
นะครับ ซึ่งก็ใช้ออกข้อสอบทุกที่นั่นแหละ
นะครับหรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ยก็เข้ามาไม่ทันนะครับ
นะครับ
ก็จะได้ดูได้อะไรไป
แต่ทีนี้วันนี้ ได้พูด
นะครับ ทบทวนไป
เรื่องของ Cyber Security เพราะว่า
ลงไว้นะครับ
มันค่อนข้างจะเป็น
ก็คือค่อนข้างจะ anywhere anytime เนาะใครไม่ได้เข้าเรียนก็สามารถเข้ามาดูได้ตลอดนะครับ พี่ก็จะสร้างกลุ่มแล้วก็ add เฉพาะพวกเราเนาะนี่ก็จะเป็นการอ่าสำหรับอ่า สื่อการเรียนการสอนที่ที่แบบว่า
เทรนด์ นะครับเป็นเทรนด์ที่
อ่า มีให้ดูตลอดนะครับ
อยู่คู่กันกับ ในเรื่องของ ไอ ที อยู่
โอเค อ่าทีนี้
แล้วนะครับ
ปิดตัวนี้ก่อนอ่ะโอเค นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ ขั้นตอนของเราเนาะ แล้วก็จะมีการคอยอัปเดตอะไรในกลุ่มนั่นแหละนะครับ กลุ่ม Facebook ของพวกเราก็จะมีอยู่สี่คนเนาะตอนนี้ก็มีอยู่สี่คน นะครับ อืมมีอะไรก็จะดูแลกันมีสามสี่คนนี่แหละเออมีผู้หญิงหมดเลย นะครับสบายๆนะครับกลุ่มเรา อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ แนวทางการเรียนนะพี่ก็จะ วันไหนเรียนพี่ก็จะบอกว่าเออเรียนวิชานี้นะครับ แล้วก็ อ่าส่งลิงก์นะครับในอ่าไลน์กลุ่มพวกเรานะครับ เข้ามาเรียนผ่านซูมเนาะก็ถามตอบ real time นะครับ คนเล็กๆคนน้อยๆนะครับ เรียนสบายแน่นอนนะครับ โอเค มีอะไรสงสัยไหม สำหรับ เอ่อ ธัญลินน้องไอซ์ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อืมโอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู อะไรสักนิดนึงก่อน ในตัวของ อืม ตัวนี้ตัวนี้ ในตัวของวิชาที่จะใช้สอบก็แต่ในวิชาที่ใช้สอบพี่ก็อธิบายไปหมดแล้วแหละว่าเขาสอบอะไร เขาจะให้ดูตัวนี้ก่อน อ่ะตัวนี้นะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ ก็ภาควิชาทั่วไปร้อยคะแนนนะครับ อ่ะผิดจุดภาควิชาเฉพาะตำแหน่งเนี้ยสำคัญความรู้เกี่ยวกับช่างเทคนิคเนี่ยมันทดสอบความรู้เป็นอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นวิทยุงานโทรคมเบื้องต้นงานเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับอ่าที่อาจจะต้องเพิ่มวิชาโทรคมอาจจะสลับในนั้นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับแต่ข้อสอบพี่พอรู้อยู่ว่าออกแนวไหนนะครับ เพราะว่าเจ็ดสามพี่เออเจ็ดสองพี่ก็เคลียร์ให้แล้วเจ็ดสามปีนี้ต้องต้อง ต้องให้ได้ติดเยอะๆ อ่ะอันนี้เป็นวิชาทั่วไปเนาะทั่วไปคณิตศาสตร์คำว่าทั่วไปคือคณิตศาสตร์สามสิบข้อ ภาษาไทยยี่สิบครับช่างแปดสิบห้าแล้วก็ภาษาอังกฤษสิบห้า นะครับแสดงว่าเราอาจจะไม่มีสังอ่า ไม่มีกฎหมายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็เรียนไทยเรียนอ่า สังคมก็อาจจะอยู่ในทั่วไปก็ได้นะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษเราเรียนอยู่แล้วนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะนะครับสำหรับคอร์สอ่า ในสื่อตำรวจทสเจ็ดสามของเรานะครับ โอเควันนี้ก็ดีมีส่งตัวแทนมาปฐมนิเทศหนึ่งนายนะครับน้องไอซ์ไอซ์ตัวนี้อยู่โรงเรียนหรือว่าที่ไหนครับ อ๋ออยู่หอ
อยู่หอ
เออเออ
ค่ะ
ผมครับ โอเคน้องไอซ์ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยว พักผ่อนครับเดี๋ยวเริ่มเรียนในวันพรุ่งนี้ครับผม
โอเคค่ะ
นะครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ